สวัสดีค่ะพี่ขุนทอง
เชิญครับผมเชิญครับผมตอนนี้อยู่ในรายการแล้วนะอยู่ในรายการนะเออ
เอ้ยดีใจตื่นเต้นด้วย ค่ะ
เออ
ตื่นเต้นนิดนึงเลย
อ่า อ่าอ่า
ค่ะสวัสดีพี่น้องหน้าซีบอกด้วยนะคะ
ครับ
เอาเลยนะพี่ขุนเอายังเอายัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ค่ะ หอยอยากกลับเยอรมันเฝ้ารอวันนับวันไกลบ้า คิดถึงฮาเร็มนักหนาสนุกทุกคลาภาษีประชาชน หอยไม่เคยสนใจใคร จะทำอะไรไม่มีใครกล้าบ่น ให้มาเป็นนายพลส่วนประชาชนให้ไปเป็นควาย
เฮ้ย
โอ้ยกูจะบ้าตายไอ้เจ้าจันไรหัวใจโคตรเฮีย เช้าสายไม่ไหวจะเคลียร์
เฮ้ย
หัวใจละเหียอ่อนเปลี้ยเพลียใจ กษัตริย์อะไรวะนี่มันชั่วอัปรีหาดีไม่ได้
อืม
สมองมาปัญญาก็ควายเช้าสายเย็นบ่ายวุ่นวายเรื่องเมีย ทำหาอะไรไม่เป็นที่ทำเป็นก็มีแต่เรื่องเฮียเฮีย
เออ
มันล้างพลานสันดานก็เสียโคตรพ่อมันเฮีย
อืม
โคตรเฮียแดกภาษี
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้เดี๋ยวนี้เก่งกันเยอะดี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 
อีกหนึ่งเพลงนะคะ นี่ตื่นเต้นนะคะเนี่ย
ดีดีมากดีมากดีมากเพราะเพราะอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
กี่ล้านหยดน้ำตา ของชาวประชาชนไทย ความช้ำอันแสนยิ่งใหญ่ที่กษัตริย์ไทยมอบให้เรื่อยมา
อืม
คือความทุกข์ทน ยากจนไร้การศึกษา เอาเปรียบข่มเหงเข็นฆ่ากดขี่ชาวประชาให้มารักตัว
อืม
112เปลี่ยนคีย์
อืม
112กฎหมายคุ้มครองกษัตริย์
อืม
สร้างความวิบัติให้เราชาวไทยทั้งพ้อง
อืม
เพราะโดนเอาเปรียบเหยียบย่ำช้ำน้ำตานอง ไร้สิทธิ์จะไปเรียกร้องปกครองไร้คุณธรรม
อืม
ความเหลื่อมล้ำที่ทำให้คนไทยทั้งชา
อืม
ติ ชีวิตผูกขาดความลำบากผูกขาดความจน
อืม
ต้องทนไร้เกียรติถูกเหยียดค่าความเป็นคน แบ่งชั้นคนรวยคนจน ให้สับสนดิ้นรนวุ่นวาย
อืม
โอ้ยกว่าจะจบ <chuckles> ตื่นเต้น
ขอบคุณขอบคุณเสียงเพราะมากเสียงเพราะมากร้องดีแต่งเองใช่เปล่าแต่งเองใช่เปล่า
ขอบคุณมากค่ะพี่ขุนนะคะก็ โอ้ยเพลงอย่างนี้ใครจะแต่งให้ล่ะคะ <laughs>
อ๋อโอเคโอเคดีมากเก่งมากครับขอบใจนะดีเนี่ยอยากให้คนนะอืมอย่างเงี้ยดีมากดีมากอืม
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ก็อยากจะถามพี่น้องสลิ่มนะคะว่า ความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาแล้วก็ความเหลื่อมล้ำเรื่องคุณภาพชีวิตของคนไทยที่อยู่มาช้านานกับคนไทยมาไม่เคยไปไหนเลยจากประเทศไทยจนเท่าทุกวันนี้นะคะว่า
อืม อืม
เราควรจะโทษเวรโทษกรรมที่เกิดมาจนหรือว่าเราควรจะโทษใครบางคนที่มันกดขี่เรากันแน่คะถามตัวเองดูให้ดีนะคะ
อืม ใช่ใช่ อืม
โอ้ยตื่นเต้นพี่ขุนรบกวนแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยว
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะเออเออ
ค่ะขอบคุณมากๆยินดีนะคะพี่ขุนโอ้ยดีใจจัง
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ขุน
อ่า ครับผม